ครับสวัสดีครับเอฟ
สวัสดิ์บ่ได้มาบ่
ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
อ๋อสวัสดิ์ไปขายมะขามเนาะครับเนาะ
ช่อง ห้าเก้าแปด พารวยนะครับ
นี่ครับต้นคอล้มลุกครับผม
เอาสำหรับบายๆนี่นะครับ
ประวัติที่เพิ่นก็เคย
ก็มาตามต่อกันที่
ที่กี้มันก็เป็นต้นคอที่นอนอยู่
ต้นขอล้มลุกนะครับ
อยู่
ซึ่งมื้อนี้นะครับจะมีการ
มาเมื่อนึงก็ลุกขึ้นพองๆพี่น้อง ลุกขึ้นยืนนะพี่น้องนี่ท่านผู้ชม
ขอโชคจาก ต้นขอล้มลุกนะครับ เอาก็รอชมบรรยากาศกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ผมที่ปูเอาวันนั้นพ่อมาบ่เหรอมือมือ
ครับ
มามา
มามาเนาะ ผม
โอ้บ่มาว่าผมเสียเสียงวดก่อน
โอ
ผม้บ่กลับเลขนะครับ
เสียเช่นที่บ่กลับหัว
เออ
บ่ตีลังกานะโม
เออลูกย้ายก็ได้หมดทุกหมดคนเหลือแต่ผมบ่ได้
โอ้ประทายย่ายเป็นตีลังกา
ผมลงหนักๆนะ
ย่ายตีลังกาถือจ้อย
ครับ
เอาพ่อตายืนถือเลยว่าตีว่าบ่ได้ซ้ำ
บ่ครับ เขาคุ้มเจ้ามือไว้
บัดนี้งวดงวดมื้อนึงได้ได้
ครับ
ครับโอ้ทั้งล่างทั้งบนบ่พ่อ
เออได้หมดครบ
ครับผมโอ้นี่ครับพี่เจ้าผู้โชคดียิ้มไปเปื่อยพี่น้องยิ้มไปเปื่อยเบิกบานกันงวดต่อไปงวดสิมาคือมื้อนี้เนาะ มื้อนี้พอปู่ฤาษีเพิ่นกลับทั้งพระอาจารย์เพิ่นกลับมาเบิ่งกะ อ่าปู่ฤาษีเพิ่นสิให้ตัวใดต้นข้อกะค่อยไปเสี่ยงโชคกัน
ขอให้ ขอให้ได้แห้งๆ
อ่าขอให้แห้งๆด้วยๆเนาะพ่อเนาะครับผม
ครับขอให้แห้ง
เขาทั้งบนทั้งล่างอีกเนาะครับคุณพ่อ
นะคุณแม่เนาะ อ่าบนล่างอีกเด้อพี่น้องแตกอีกเรื่องงวดนี่ถ้าแตกวันนี้สิมีหยังเนาะมาถวายเพิ่นมาลำนี่เนาะ
ขอให้เหมือนเดิมเออจะได้สร้าง โอ้ยหลายอย่างอยู่ครับให้มันสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆครับ
ผู้เฒ่าก็เฮลำนี่เนาะบัดงวดนี้มาเนาะ
ครับครับ
อ่าเพราะว่าแต่คนหนุ่ม <laughs> ครับดีเพิ่นกำลังแต่งขันอ่าข้ามหมากคำพูเลยพี่น้องเด้อ ข้ามหมากคำพู
รอชมบรรยากาศไปครับ
กับบรรยากาศที่
อีกสักครู่นะครับ อีกสักครู่
แอดเพิ่งมาถึง งวดนี้เป็นงวดที่สี่ของแอดที่เดินทางมาถ่ายทำตรงนี้นะพี่น้อง
ปาดบ่
งวดที่สี่
ปาด
แต่ที่จริงเลขเลขเขาจะงวดแล้วก็
มีบ่มีดอยู่หั่นแน่
เจ็ดงวดแล้วบ่
เขาเจ็ดงวดพุ่นบ่ครับ
แปดงวด ก็แปดงวดงวดที่แปดบางหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แปดงวดละ
นี่งวดที่เก้า นับงวดที่เก้านี่สามตัวบนได้เลยพี่น้องบัดนี้สามตัวบนเลยครับผม ครับผมโอ้ย
งวดที่แปดเขาทั้งบนทั้งล่าง งวดที่เก้าเขา สามตัวตรงๆพร้อมล่างพร้อม
บ่ ครับผมอ้าวบัดนี้ไปจับตาบ้อง
จะให้แบบนี้ละสามตัวตรง
ครับผม
ครับผมนี่เจ้าผู้โชคดีกันทั้งนั้นเลยพี่น้อง
สิบอกปู่ไปบันดลบันดาลบ่ให้เขากันก่อน
ครับผมโอ้บอก
บ่ให้อัน
<laughs> หาหาซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ได้ง่ายๆ
บ่ให้อัน
บ่ต้องให้อ่าน
เนาะครับคุณแม่
อ่า
นะแม่เนาะเพื่อว่า
แม่นบ่ให้อันตัวนี้ให้เขาบ่ฮู้จักเลยนะ
ไอ้ปูไปเสคิดว่าให้สมองเลื่อมไปเลยเนาะอ๋อแม่คิดว่าเลื่อมไปเลยพี่น้อง
เออให้ลืมไปเลย
อ่าใจจำว่าได้ว่าตัวใด
แม่น
ให้ให้เฮาให้เฮาจัดใจความสะดวกสบายเนาะแม่เนาะ
ตามสบายเลย
ครับ อ่าทรัพย์เป็นถึงปูต้นคอลมลุกเฮานี่
ซึ่งช่วงนี้นะครับกำลังเตรียมพิธีนะครับเด้อ
เขาเรียกว่าปู่ชัยชนะบ่
เอฟ ซีทุกท่านครับ
อ่าปู่ชัยชนะต้นคอล้มลุกพี่น้องนี่ครับ อ่าเห็นไหมครับบรรยากาศ แต่ก่อนนั้น ช่วงหน้า
นี่ก็ได้
ครับผมเดี๋ยวรอพิธี
เอาเป็นไดเนาะ
ปู่ฤาษีพักผ่อนแล้วอีกจักหน่อยก็จะทำพิธีแล้วนะครับ
พอต้องพอต้องใส่ ช่องในก็ช่องเฮานี่ไหมกูลืม
ทองใสพารวยครับ
ทองใสพารวยขอฝากเด้อพี่น้องแฟน เอฟ ซี ทั้งหลายขอฝากเนี่ยพอต้องใส่จานต้องใส่ก็ได้ต้องใส่พารวยกด sub กดอัน ตะไคร้ให้แน่ก่อให้ใหญ่ๆให้แน่เด้อให้ได้มีโชคมีลาภนำกัน
ครับผม
เออมื้อนี้มานะพอเก้าแปดสองช่องมื้อนี้
ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้
ผู้ละสองช่องครับ
ซ้ำมีหยังกันเนาะซ้ำหยังกับต้องใส่
เอ่อซิม
<laughs> กำลังเจียว
เนาะ
ซิมซิมกันซิมกัน
ตัวเลขแนวทางดีๆก่อนอยู่นี่
โอ้ซิมกันบ่ครับผมเอาละครับ
เออตอนนี้ ยังยังยังบ่ทันมีปูนมาลาดอยู่ว่านั่นยามแฟน เอฟ ซี มากะจักสิต้อนรับจังใด
ครับผม
ก็บ่กล้าเว้าละเอาอยู่ในใจแฟน เอฟ ซี นั่นล่ะ
ครับ
เออเดี๋ยวต้นศาสตร์อยู่ดอก มานี่ก็มาต้นคอเฮานี่ล่ะห้องหนึ่งเพิ่นก็ให้เทิงล่างเทิงบน
เวลาข้างบนเนาะพ่อเนาะ เอาเนาะปูครับผม
ก็ เออบัดนี้ก็ ก็เลยมาของแต่มาฮอดนี่แหละกำลังพากันจัดพิธีเตรียมพิธีอยู่
ครับผม
แฟน เอฟ ซี รอจักหน่อยเด้อรอจักหน่อยก็ได้
ครับรอจักหน่อย
รอจักหน่อย
ถ้าอยากได้ดีๆก็ต้องรออ่า
ขอฝาก แม่น จังว่าอดใจรออีกหน่อยหนึ่ง อ่ามื้ออื่นนี่ก็สิไปพ้อกันอยู่วัดป่าดงนาเพิ่นมื้ออื่นนี่
ครับวัดป่าดงนะเพื่อน
แม่นแม่นแม่น
อ่า
วัดป่าดงนาเพิ่น อ่าพ่อได้เป็นแนวทางให้ลูกให้หลานทั้งแฟน เอฟ ซี ทางบ้านเด้อ ปู่ก็บ่เก่งบ่หยังคือจังเพิ่นก็ขอ
ครับรอ รอได้จ้าว่าท่านครับผม
เอ่อขอฝากแฟน
อ่า
เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อลูกหลานก็ได้ ขอฝากช่องเก้าแปดกับท่องใสพารวยกดซับกดตะไคร้ให้แหน่จังไดก็ได้ อ่าเหลือตนศาสตร์มากวางมาไกลจักสิมีเงินเติมบ่มีเงินเติมน้ำมันนี่ยังก็ได้มาอย่างเดียวเด้นี่
ครับผม
เออเพราะว่าด้วยด้วยใจมักด้วยใจมัก
ด้วยใจมักครับ
ครับรู้ใจมากครับผม
เอ่อด้วยใจรัก
เอาไปฝาก เอฟซี
เอ่อเพื่อให้แฟน
ครับ
เอฟ ซี ทั้งหลายได้มีโชคมีลาภได้มีความสุข ได้ทั่วหน้าทั่วตาว่า ช่องเก้าแปดกับช่องท่องใสว่าก็พอใจแล้วซั่นว่า
ครับคุณจรุนว่า
เออ แม่น
อย่าให้ตรงเลขอันเด้อมันสิเอาเต็มเด้ออัตโนมัตินี่ว่าซั่นก็จะว่า
โอ้อันนี้อันปู่ก็บ่รู้จักว่าจะได้ตัวใด
ต้องจรุน ครับฮ่ามันก็บ่แน่นอนนะพี่น้องเพราะว่าปูต้นคอเฮาสิให้ตัวใด
เออบ่แน่นอน
เขาเรียกปูหยังกับปูอะ
เอ่อปู่ชัยชัยชนะปู่ชัยชนะ
ปูชัยชนะอ่าปูชัยชนะเพิ่นจะให้ตัวใด จะตรงกันหรือไม่ก็ค่อยติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่แล้วพ่อหนูไปทางไหนล่ะเจ้าของหน้าต้นคอมาพี่ดู
อ่า ครับขอบคุณครับผม
อ่า
กดให้ทั้งสองช่องขอบคุณมากครับผมพี่น้อง
เจ้ เออ
อ่ากลับไปพูดลาวันเสริมด้วย
เออสาธุสาธุ
ครับผม อ่า
ท่องใส่พารวยครับห้าเก้าแปดพารวยน้ำในเด้อครับเด้อ
ห้องสายพระรวยนั่นเลย อันนี้ก็ครับผมโอ้ อ่าพี่น้องคอมเมนต์ก็ไม่หลายได้อพี่น้องเด้อ อ่าคอมเมนต์เข้ามา
จังว่า
มีสี่ช่องที่มาติดตาม
แล้วแหละพ่อหนูไว้ใส่
โอ้ซื้อไว้แล้วเก้าเก้าสองงวดพี่แล้ว
เออสัมภาษณ์เจ้าของหน้าเลยนี่สัมภาษณ์เจ้าของหน้า
เก้าสองตัวละสองร้อยครับโชคดีครับขอให้ท่านผู้ชม ร่ำรวยเฮงกันเนาะครับผม
แม่นแม่นแม่น
ครับนี่ก็อดจะรอสักแป๊บหนึ่งบ่เกิน
จะรอแป๊บ
พ่อหนูพ่อหนูมานี่แป๊บนึง
กำลังแต่ง กำลังแต่งอ่าขัน
นั่นแหละพ่อหนูทางไหนล่ะเจ้าของหน้า
อ่าขันดอกเบน
พ่อหนูมา
สัมภาษณ์
เออ
นี่
เจ้าของหน้าจังหน่อยตัว
ขันหยังก็ ขันหยังก็ผู้
พ่อหนูมัน
เออ
เขาเรียกว่า
ฮะ
ขันบายสีบ่
อ่าเฮ็ดขันใบสี
อ่าขันบายสีครับผมแล้วก็
ขันใบสีกับเครื่องบวงสรวงอยู่
อัน
อ่าแต่งผลไม้เนี่ย
อันนี้เด้อแฟนเอฟ ซี อ่าที่โอนเงินมาให้ไม่ไล่
เอาครับผมสวัสดีไม่ได้ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม
อันพ่อหนูนั่ง
อ่านั่งพ่อหนูสัมภาษณ์นั่งยานั่นเนี่ย
<laughs> นั่งน้ำกันครับผมนั่งน้ำกัน
เออนั่งสัมภาษณ์
เอาเจ้าของหน้า
อันคือ
เอาครับนี่เอ้ยนี่นี่พ่อหนูมาเนี่ย
แฟนเอฟ ซี
เออพ่อหนูเจ้าของหน้า
เอ่อแฟนเอฟ ซี ของแม่ไล่ที่เพิ่นติดตามแม่ไล่มา
อ๋อครับผมนี่พ่อหนูผู้โชคดีครับพี่น้องผู้โชคดีครับพี่น้อง
ผู้ลอยๆนะ
เจ้าของหน้าความมันมา
เอามาบ้านนี่ งวดที่แล้วงวดเมื่อนั้นถือหลายปานใดพ่อหนู
นั่งพัฒมาได้พ่อหนู
นี่ผู้
นั่งพัฒมาดีๆลูก
แฟน เอฟ ซี
เออ
อ่าเขาติดตามแม่ไล่มาเขาก็เลยว่าอ่าเขาถวายเงินมาต้นข้ออันนี้แม่ไล่เสียหาย
ครับผม
เอาหม้อแม่หม้อไม้พ่อหนู
ห้าร้อยมอบให้พ่อหนูเจ้าของหน้าเพิ่นซื้อธูปซื้อเทียน
เออเป็นพยาน
ครับผมโอ้
อ่าเอฟ
ครับผม
ซีเพิ่นโศกหมาน้ำปูต้นข้อเพิ่นก็เลยฝากมา
โอ้เป็นบุญเป็นบุญครับผม คือให้ผู้ผู้พ่อพ่อหนูเพิ่นดูแลอยู่ตรงต้นคอเนาะพี่น้องเนาะ
แมน เพิ่นเลยฝากมาผ่านแม่ไล่มาเอาให้
ครับผม
อ่าพ่อไว้ได้ซื้อธูปซื้อเทียนต้นข้อค่ะ
ครับผมโอ้ครับผม
เอฟซี เพิ่นโศกหมาน้ำ <laughs> อันนั้นปูฤาษีอินดำ
มื้อนี้ มื้อนี้แอดก็ได้ถือธูปกับเทียนมาติดมือมาอยู่เนาะพี่น้องมาถวายปู่กัน
จ้า มื้อนี้กับแฟน เอฟ ซี เด้ออ่าบ่ว่าสิเป็นทั่วโลกก็ติดตาม
ครับผม
อ่าแม่ไร่กับปูฤาษีอินดำมื้อนี้ก็มีช็อตเด็ดๆให้อีกคือเก่า
ครับผมความสำเร็จคือ ปู่เพิ่นจะขอให้สามตัวบนได้เนาะงวดนี้เนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
บัดนี้พ่อหนูนี่ครับพ่อหนูเพิ่น
นี่เจ้าของหน้าเพิ่นค่ะ
อ่าเป็นเจ้าของที่เจ้าของนาที่อ่าดูแลรักษา
จ้า
อ่าต้นค้อล้มลุกเข้าอยู่กตลอดทุกเมื่อพี่น้อง
จ้า
อ่าท่านใดท่านใดที่จะมาหรือหลังจากถ้าอ่าปู่ฤาษีบ่ได้มาหรือคณะบ่ได้มา
มีหยังก็คุยกับสัมภาษณ์กับเพิ่นเอา พ่อเว้ากับเพิ่นเลย
กลับมาหาติดต่อพ่อหนูมากราบมาไหว้ได้พี่น้องได้อต้นค้อล้มลุกเข้า พ่อหนูเพิ่นอยู่นี่ตลอดนะฮะจะซื้อธูปซื้อเทียนซื้อหยังมา กะ เอฟ ซี กะ มาหาพ่อหนูครับพ่อหนู อยู่ที่ต้นค้อล้มลุกเข้าพี่น้องนะ อ่านี่ครับคือพ่อหนูเบิ่งเอาไว้พี่น้องตามมาโอ้ก็ถือว่าโชคดีตัวสันน่ะ
เออก็เลยซื้อเออก็เลยได้อยู่
เอองวดงวดนี้ฝันดีบ่งวดก่อนสิมานี่
ได้ อันเงินนี่เพิ่นอยากได้ต้นไม้ละ
โอ้ยไอ้ต้นไม้
แม่นสันมื้อนี้ก็เลยไปซื้ออัน อันพญานาคสองเศียรมาไว้ที่เฮียนแล้ว
โอ้แต่ยังบ่ทันเอามาถวาย
บ่อันนี้เอาไปไว้เฮียน
โอ้ยเฮียน
รอบนี้ถ้าปู่บอกจริงๆไปน้ำบอกเฮียนคือเก่านี่ฉันเอามาให้เลย งวดนี้ละจะให้เลย
โอ้ยจังได จังไดสิมาสรุปโค้งสุดท้ายได้เนาะบาดนี้เนาะ
เออ ให้แล้วน้ำไปบอกคือเก่าโลด
นำไปบอกคือเก่าเนาะ
จะให้เลย เออ
เอางวดนี้งวดนี้มีมีในใจไปงวดนี้
ในใจเตะ
ครับผม
บอกคณะไทย
ว่า
อ่า
โอ
ให้ทายก่อน
้ย ครับอู้ไปก่อนบ่
เออ
เอาละพี่น้องรุ่นกันเด้อพี่น้องรุ่นกันเด้อ
ฟังเพิ่นก่อนเออ
หลังจากจบจากผู้อ่าพ่อปู่ฤาษีดำมาขอเดี๋ยว ก็ค่อยตามในทางตัวของคุณแม่แม่หนูยังก่อน
ผู้ใด
อ่าที่มือนั่นชื่อ
อ่อนไอ้น้องเฟส
อ่าน้องเฟสครับผมอ่าผู้ที่โชคดีงวดที่แล้วครับพี่น้อง อ่าแม่อ่าน้องเฟสผู้มีเซนส์นะครับพี่น้องครับก็ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ นมัสการครับผม
หาตัวหาตัว ช่วยกันหา
นี่ครับท่านผู้ชม บรรยากาศที่ต้นค้อพี่น้องนะต้นค้อนี่ อ่า ซึ่งท่านใดมาเที่ยวมากราบมาไหว้ เอากล้องเอากล้องไป เข้าไปถ่ายอยู่ในในโพรงนะครับพี่น้องในโพรงในโพรงต้นค้อนี่จะท่านจะเห็นเป็นตัวเลขและท่านจะเห็นเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยติดตามว่าแม่ของน้องเฟส กำลังจะเอา ต้นสับกับไปถ่ายในในโพรงนะพี่น้องว่าว่าก่อนถ่ายเป็นโพรงเป็นตัวเลขมากนะครับพี่น้องสามห้า นะพี่น้อง
เปลี่ยนสีผมสวยแบบไม่เสีย ใหม่โรจูคิสแชมพูเซรั่มเปลี่ยนสีผม ด้วยเปปไทด์เซรั่ม ห้า เท่า แค่ สิบ นาที ปกปิดผมขาวจากโคนจรดปลาย ติดทนแม้สระ สามสิบ ครั้ง สีผมสวยด้วยแชมพูเซรั่มโรจูคิส
นี่ครับ เพิ่นเคยโชคดีมากตอนนี้เพิ่นก็ได้มาตามอีกครับพี่น้อง อ่าต่องวดเนาะได้
เอาตัวงวดเอาไรได้ทั้งตัดอ้อย ได้ทั้งเงิน
ได้เพิ่งกัน
โชคอีกความเหมือนกัน
โชคดีน้ำปู
โอ้ขอท้าแล้วครับ
เสียแต่ก็บ่ขาดดอกสีขาวดอกสีขาวนี่เป็นยังไงบัดเนี่ย
เอ้าผู้คนต้องกลับไปในพ่องกันเมียบ้านแล้วบ่
แต่ละหึ
อ๋อไปส่งลูกอ๋อกลับมา
บ่เดี๋ยวนี้นั่งอยู่เดี๋ยวนี้ออน
บ่
อันลูกอยากเมียบ้าน ลูกอยากเมียบ้าน
เดี๋ยวตันมาเหรอ
ครับเข้ามา
นั่งนั่นก็เป็นไรกันได้นั่งน่ะ
เออ
ครับผม
ทุกว่าเด้น่ะ
เอาถือกุ้งไว้ครับ
เลยมันสิบเอ็ดสองวัด
บ่จะถือจากต้นคอเฮาเนี่ย
จ้ะ
โอ้จะถือจากปูปูไทยชนะเฮาเนี่ย
มันกับม้าเมีย
โอ้คำคำกับมา
ทำกับม้าผู้เดียวกับม้า
มาผู้เดียวกับมา
ผู้เดียวกับม้า
นั่นล่ะมาผู้เดียวอันนี้มูเจ้าจะได้ทั้งดังทั้งบทต้องมาผู้เดียวคำคำขึ้นถ้าหามาเด็กเด้อ หามาเด็ก
น้ำเงิน
ครับผม
คือคือห้าสิบบาทนี่ล่ะว่าที่หยังว่าท่านมีมันบ่
ครับผม
กับบ่นี่ดอกกันแล้วทุลาเซี่ยวมาลงให้เลย
โอ้ โชคดีได้เอาเสื้อเสื้อมาลงให้
จ้ะก็เลยเอามาลงให้เลยว่าปูมือ
ครับผมปูมืดที่ย่างย่างเหยียบหญ้าเหยียบมดเหยียบแมงเนาะ
ไม่เหยียบไหล
ครับผม
ก็เลยได้ซื้อมาลง
ครับผมโอ้ขอบคุณขอบคุณหลายเลยขอให้โชคดีกันไปเรื่อยๆเด้อผู้คนที่นี่ อ่าใจที่ค่า ที่มาซื้อเสื้อเซี่ยวให้ทั้ง
ถวายไปผลไม้
ต้นข้อ
ยังยังยกขึ้นไปซื้อถวายท่านผมถือกัน ปูผมถือหินมาลงตีเล่าก็มาลง ตอน
อย่ามาเด้อมามาบนไว้ว่าร่ำถวายผู้เดียว
ก็เอ้ย ปูเลยต้องทำที่น้ำมนต์เด้อ
โอ้ปู ปูสีโทั่วบ่ โอ้ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งปูสีโทั่วเพิ่นสิลงเฮ็ดน้ำมนต์อ๋อไอ้พรมน้ำมนต์บ่ ครับแล้วก็ไปที่พี่น้องเอ้า
นี่ทำไปบ้าน
อ่าจะขับแม่บ้านแต่เดินทางไปก็สามร้อยละไปกลับสามร้อยกว่ากิโลละ ครับผม วันนั้นแอดหลงทางเนาะหลงทาง หลงทางพุ่นไปพุ่นที่ขึ้นไปพุ่นไกลจังหวัดเลยพุ่นนะ
มันจะได้รางวัลที่หนึ่งสิไก่ปู
อ่าเลขห้าพี่น้อง โอ้ปูสีโทั่วให้ใหม่อีก
เก้า
เก้า
ห้าเก้าสาม ข้างล่างห้าศูนย์ ห้าเก้าสามกับ ห้าศูนย์นะครับ โอ้มีแถมอีกนะครับเจ็ดสามนะครับ
โอ้มี
คนห้อง
ตัวกักอีกตัวหัน
มีตกกักอีกนะครับ
อันนี้ไม่ไม่ยังนี่ไม่งแง่งมาเนี่ย
ยันปูบังคับไว้
เอายันปู
ปูเฮ็ดยันบังคับไว้ให้ออกอยู่ในนี้
งแง่งแง่งประเดียว
หนีบ่รอดงวดนี้ออกเต็มเต็ม
เอาละครับพี่น้องห้าเก้าสาม
เอารางวัลที่หนึ่งเลยบาทนี่ปู
โอ้ปู
อย่าไปเอารางวัลที่หกเอารางวัลที่หนึ่งแล้ว
เก้าสาม
จ้า สะกดไว้พร้อมนะปู บ่รู้แต่ปู ปรึกษาเลยติ
ว่าปู่เพิ่นบ่ไปดอกเจ้าสิให้แม่ย่าสแม่ย่าสมรใส่เก่งสันไปว่าซั่น
อืม
งวดนี้
ไปโซ่ติ
ปุ่นน่ะล่างพร้อมมูนาห้าศูนย์
ปูมันบ่
ครับ ให้ย่าสมรไปเบิ่งแทนว่าซั่น ครับผมวางไหนน้อบัดนี้ โอ้
ครับมันบ่ปูบัตรนี่
คักก็อยู่กับปูนี่แหล้ว คัก
โอ้เอาคักๆเด้อปูเอ้ยอย่าให้รางวัลที่หกดูเด้อ
คักบ่ได้เปให้เบิดทุกอย่าง
ใครอยู่ดอกวังหันปูให้รางวัลที่
อืม
โอ้งวดนี้ปู่ว่าบ่ถือแต่เสาหัวหั่นบ่
หนึ่งกับ ล่างให้เพิ่นอยู่
โอ้เสาสูงซื้อบ่เป็นเนาะเสาหัวบ่มีเงินซื้อ
ให้คักอยู่แต่ว่า
ครับ
ไปบรรดลบันดาลเด็กเขา นั่นนี่ สองคนนี่แหละเกี้ยง เออ
นะครับเด้อสำหรับแนวทางนะครับ ที่ปู่ศรีสุโธนะครับมาลงยา มาลงแม่ไล่นะครับอยู่ที่ต้นค้อล้มลุกนะครับ ห้าเก้าสามห้าศูนย์เจ็ดสามนะครับ
เอาน้ำมุนเบิดแล้ว
เอาวันนี้ก็ มาตามต่อกันนะครับคลิปต่อไปก็น่าจะเป็น ปู่ฤาษีนะครับปู่ฤาษีอินดำนะครับจะมาทำพิธี อยู่ที่ ต้นค้อล้มลุกแห่งนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เห็นชัดเจนมาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อหรือว่ามีสมุดปากกาก็เขียนไว้นะครับ ห้าเก้าสาม ห้าศูนย์เจ็ดสามนะครับ สำหรับปู่ศรีสุโธนะครับ มาลงแม่ไร่น้องบัวนะครับอยู่ที่ต้นค้อล้มลุกนะครับ เอาในคลิปต่อไปนะครับจะเป็น ปู่ฤาษีอินดำนะครับทำพิธีขอโชคอยู่ที่ ต้นค้อล้มลุกนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับปู่ฤาษีอินดำ เพิ่นทำพิธีขออยู่หน้าที่นี่ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ว่าแอดบ่ได้เข้ามา รวมในพิธีเนาะครับเนาะ เอากะมารอลุ้นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และกดติดตามให้เป็นกำลังใจแก่ทางช่อง ห้าเก้าแปด พารวยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับผม